ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาค เจ้าตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์มีพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ด้วยเสียงเกล้าสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาสาธยายพุทธวจนะว่าด้วย คุณสมบัติพระโสดาบันในที่หนึ่งนะครับหน้าที่ห้าสิบสามมันมีหลายในนะครับ <coughs> กัลยาณมิตรทุกท่าน มันมีหลายในในที่หนึ่งในที่สองในที่สามในที่สี่แต่ว่าเราจะเอาแบบเบสิกนะครับเบสิกแบบง่ายๆนะครับว่าคุณสมบัติของพระโสดาบันใครอยากเป็นพระโสดาบันนั้นควรจะทำอย่างไรพระคุณสมบัติการเป็นพระโสดาบันนั้นดีอย่างไรถามอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเอาฟังนะครับง่ายๆคือคุณสมบัติของพระโสดาบันพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสเอาไว้อยู่แล้วว่าเป็นผู้ที่ ตรงต่อพระนิพพานเป็นผู้ที่จัก ได้ตรัสรู้ นะครับเป็นพระอรหันต์ในเบื้องหน้า เป็นผู้ที่จักพ้นทุกข์เป็นผู้ที่มีพระนิพพานเป็นเบื้องหน้านะครับก็คือนิพพานังปรมังสุขังพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนะครับก็จะได้ถึงซึ่งพระนิพพานไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมาแก่ไม่ต้องมาเจ็บไม่ต้องมาตายอีกแล้วไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารคุณสมบัติ อีกอย่างหนึ่งนะครับของพระโสดาบัน พระเขาเขาเรียกว่าอานิสงส์ของการการเป็นพระโสดาบันอย่างหนึ่งคือ จะจะได้จะต้องไม่ไปเกิดในอบาย ทุคติวินิบาต ไม่ไปเกิดในสัตว์ เดรัจฉาน เปรต แล้วก็ สัตว์นรกนะครับมีที่จะไปเกิดก็คือมีสองทุกสุคติคือมนุษย์กับ มนุษย์กับเทวดาเท่านั้นนะครับอันนั้นแล้วเนี่ยใครที่เป็นโสดาบันก็จะไม่ต้องไป เวียนตายเวียนเกิดในนรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานอีกแล้วนะครับ แต่จะได้เกิดในมนุษย์และสวรรค์ จะเป็นสหายของมนุษย์และเทวดาเท่านั้นนะครับแล้วพระโสดาบันเนี่ยบางคนอินทรีย์บารมีแก่กล้าอินทรีย์หมายถึงศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาแก่กล้าแล้วบางคนก็ เป็นเอกพีชีคือเกิดอีกหนึ่งชาติก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เกิดบางคนเกิดอีกสองถึงสามชาติก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์บางคนเกิดอีกเจ็ดชาติก็ได้เป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์คือไม่เกิดไม่เกินอีกเจ็ดชาตินะครับ ก็จะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นี่คือคุณสมบัติของพระโสดาบันที่ ใครๆก็อยากได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูคุณสมบัติของการเป็นพระโสดาบันในเบื้องต้นนะครับง่ายๆเบเบนะครับเบสิกมีอะไรบ้างพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างไร คุณสมบัติพระโสดาบันในที่หนึ่งหน้าที่ห้าสิบสองในหนังสือเล่ม พุทธวจนะโสดาบันนะครับครั้งนั้นพระสารีบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามท่านพระสารีบุตรว่าสารีบุตรที่เรียกว่าโสตาปัตติยังคะโสตาปัตติยังคะดังนี้โสตาปัตติยังคะเป็นอย่างไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสตาปัตติยังคะคือหนึ่งการคบสัตบุรุษ สองการฟังพระสัทธรรมสามการทำไว้ในใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิการนะครับสี่การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ถูกแล้วถูกแล้วสารีบุตรโสดาปัตติยังคะคือการคบสัตบุรุษการฟังพระธรรมการทำไว้ในใจโดยแยบคายการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม อันนี้ก็คือตรัส กับพระสารีบุตรนะครับตรัสบอกพระสารีบุตรตรัสถาม พระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ บอกว่าคบสัตบุรุษฟังพระสัทธรรมทำไว้ในใจโดยแยบคายปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมคบสัตบุรุษก็คือคบบัณฑิตผู้รู้ธรรมเช่นรู้อริยสัจสี่อย่างเงี้ยนะครับฟังพระสัทธรรมก็คือสัทธรรมของพระพุทธองค์ก็ มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยก็เลือกเอาตามจริตของตนเองเช่นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคปฏิจจสมุปบาท อิทัปอิทัปปัจจยตาอย่างเงี้ยครับโอวาทปาติโมกข์เนี่ย เหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นฟังฟังพระสัทธรรมนะครับสาม การกระทำไว้ในใจโดยแยบคายนั่นหมายถึง เช่นหลักปฏิจจสมุปบาทให้ท่องไว้ในใจให้จำขึ้นใจหลักปฏิจจสมุปบาทที่พาให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนั้นมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายก็คือใคร่ครวญไว้ในใจครุ่นคิดพิจารณานะครับ เมื่อเมื่อสาเหตุของความทุกข์ของคนเราเนี่ย เกิดจากนะครับ อวิชชานะครับ เมื่อมีอวิชชาเนี่ย จึงมีสังขารเมื่อมีสังขารจึงมีวิญญาณเมื่อมีวิญญาณจึงมีนามรูปเมื่อมีนามรูปจึงมีสรายตนะเมื่อมีสรายตนะจึงมีผัสสะเมื่อมีผัสสะ จึงมีเวทนาเมื่อมีเวทนาจึงมีตัณหาเมื่อมีตัณหาจึงมีอุปาทาน เมื่อมีอุปาทานจึงมีภพเมื่อมีภพจึงมีชาติเมื่อมีชาติจึงมีชรามรณะโสกปริเทวทุกขะโทมานัสอุปายาสะก็คือการทุกข์ การ ทุกข์ใจเสียใจความคับแค้นใจเหล่านี้ตามมานะครับเป็นหลักปฏิจจสมุปบาททำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นคุณสมบัติของพระโสดาบัน นะครับนี่คือ ตัวอย่างการทำไว้ในใจโดยแยบคาย การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ ปฏิบัติตามกาลเวลาของเรานะครับสมบัติสมควรแก่ธรรมเช่นเรารักษาศีลห้าศีลแปดอย่างเงี้ยนะครับ สมควรแก่ธรรมการปฏิบัติ การทำสมาธิภาวนาอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ที่ มันมันจะมีบางคนนะครับกัลยาณมิตรทุกท่าน มีพระบางคนหรือว่าคนบางคนเนี่ย ก็จะไม่สอนให้ปฏิบัติสมาธิภาวนาการเดินจงกรมการฝึกสติอย่างเงี้ยจะไม่สอนให้ทำอย่างนั้นให้ให้ใช้ปัญญาพิจารณาความไม่มีตัวตนความไม่ยึดมั่นถือมั่นความไม่ เข้าไปยึดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราปฏิบัติก็เป็นการยึดอย่างเงี้ยมันมันมัน อันเนี้ยมันก็จะเหมาะสม อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าการปฏิบัติธรรมต้องปฏิบัติไปตามลำดับนะครับ พระพุทธองค์ก็บัญญัติไว้ว่าให้มีศีลให้มีสมาธิให้มีปัญญานะครับให้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดอริยมรรคมีองค์แปดก็คือ เอ่อ ไล่ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะครับ สัมมา กัมมันตะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นนะครับพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ไล่ตามลำดับมาเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ นึกเอาใช้ปัญญานึกเอาเงี้ยการที่จะรู้อย่างนั้นเนี่ยมันมันเป็น มันต้องใช้ปัญญาอย่างมากเลยนะครับมันมันมันค่อนข้างจะใช้ปัญญาแล้วก็ มันทำให้เกิดถ้าจิตเราสมาธิเราไม่มีเนี่ยเราไม่ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดเราไม่เราไม่มีสัมมาสมาธิที่ดีเนี่ยเราไม่มีสัมมาสติเนี่ย ที่ดีเนี่ยมันจะเกิดความฟุ้งซ่านนะครับ การที่เขาให้ทำ สมถะและวิปัสสนาพระพุทธองค์ตรัสให้ทำสมถะวิปัสสนาพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเนี่ย นั่นเรือนว่างนั่นโคนต้นไม้นั่นลอมฟางเนี่ยเธอจงบำเพ็ญ เธอจงทำความเพียรอย่าประมาทนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเนี่ยทำความเพียรเนี่ยไปทำสมาธิใต้ต้นใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยนะโคนต้นไม้นั่นเรือนว่างอย่างเงี้ย ให้ไปทำสมาธิพระพุทธองค์ก็ตรัสเอาไว้อยู่แล้วว่าการ นั่งคูเข่าเข้ามาอย่างเงี้ยนั่งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่นแล้วนั่งคูเข่าเข้ามา ทำสมาธิ การทำสมาธิพระพุทธองค์ก็บัญญัติไว้แล้วการทำอานาปานสตินะครับ กำหนดรู้ลมหายใจ อย่างเงี้ยเข้าก็รู้ออกก็รู้อย่างเงี้ยนะครับหายใจสั้นก็รู้หายใจออกยาวก็รู้เนี่ยให้มีสติสัมปชัญญะเนี่ยนะครับให้มี สติให้มันเกิดสมถะ นะครับให้ให้มันเกิดความนิ่งอยู่นะครับสัมมาสติก็คือให้มีสติอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมนะครับพระพุทธองค์ก็ตรัสอยู่แล้วในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับเราจะไปข้ามขั้นได้อย่างไรนะครับสอนต้องสอนให้มันครบกระบวนความนะครับสอนให้มันครบกระบวนความสอนให้ ให้ปฏิบัติตามหลัก พุทธวจนะนะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างนี้เนี่ยนี่คือคำสอนที่ถูกต้องนะครับคำสอนที่ถูกต้องคือสอนไปโดยลำดับสอนตามอริยมรรคมีองค์แปด อย่าอย่าให้เขาปฏิเสธนะครับ อย่าให้เขาปฏิเสธในการทำสมาธิในรูปแบบแล้วแล้วแล้วบางคนก็ไปบอกว่าการทำสมาธิการ นั่งรู้ลมหายใจทำไมทรมานตัวเองทำไม การ เดินจงกรมยาซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอทำทำไมทำให้เกิดตัวตนอันนี้อันนี้มันก็สุดโต่งไปนะครับพระพุทธเจ้าไม่สอนนะครับอย่างเงี้ย ไปดูพุทธวจพุทธวจนะพระองค์สอนตามลำดับเลยนะครับพระพุทธองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ มีสติปัญญาล้ำเลิศท่านจะสอนตามลำดับเลยนะครับจะสอนตามลำดับขั้น สอนสมาธิภาวนาด้วยสอนสมถะด้วยเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาสอนเหมือนพายะเลยนะน้อยมากนะครับอย่างท่านพายะเนี่ย ท่านพระองค์สอนเพียงแต่ว่า ท่านพายะเธอจงพิจารณา เห็น สักแต่ว่าเห็นอย่างเงี้ยนะครับ เห็นแต่สักแต่ว่าเห็นอย่างเช่นเห็นรูปเห็นใครสักแต่ว่าเห็นอย่าคิดฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านรำคาญใจอย่างเงี้ยเห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ย พูดแค่คำสองคำท่านท่านพายะเป็น เป็นผู้ที่รู้ธรรมอย่างรวดเร็วนะครับเขาเรียกว่า เป็นประเภทอุคติตัญญูวิปติตัญญูนะครับ คือคือรู้ธรรมอย่างรวดเร็วเนี่ยแสดงว่าท่านพายะเนี่ยบำเพ็ญบารมีมาหลายภพหลายชาติแล้วนะครับและบารมีท่านเต็มแล้วเงี้ย ท่านก็สามารถที่จะเข้าใจทันทีเลยแล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วท่านก็บรรลุอรหันต์ขนาดนั้นเลยเนี่ยนะครับนี่ท่านพายะนะครับท่านพายะก็ บรรลุพระอรหันต์ทันทีเลยเนี่ยในคนปัจจุบันเนี่ยมันสอนอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่า มันถ้าเราบารมีเราเยอะขนาดนั้น สอนเป็นประเภทอุคติตัญญูเนี่ยรู้ทำแบบรวดเร็ว เหมือนดอกบัวที่พ้นน้ำแล้วรอพระอาทิตย์ส่องแสงมาก็บานแล้วเนี่ยมันถ้าเราถึงขนาดนั้นเราก็คงจะไปเกิดในยุคสมัยของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ เกิดในยุคของพระพุทธเจ้าแล้วดังนั้นเนี่ยการที่สอนเนี่ยก็ควรจะสอนไปตามลำดับนะครับแล้วก็ กัลยาณมิตรที่ไปฟังนะครับดูใน ติ๊กต็อก เนี่ยก็ให้ใช้วิจารณญาณพระพุทธองค์ ไม่ได้สอนให้ พิจารณาว่า อย่างเดียวนะครับคือสอนให้พิจารณาแหละสอนให้พิจารณาความละความเป็นตัวเป็นตนอะไรเนี่ยก็ก็ถูกของท่านนะแต่ว่า สอนว่าไม่ต้องไปทำสมาธิไม่ต้องไปเดินจงกรมอันนี้มันเป็นสุดโต่งนะครับสุดโต่งเกินไปพระพุทธองค์ไม่ได้สอนอย่างนั้นนะครับอันนั้นก็ฝากไว้กับกัลยาณมิตรที่เข้าไปฟังแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับในการฟังพระที่สอนใน ติ๊กต็อก เนี่ยนะครับ ต่อไปคุณสมบัติพระโสดาบันในที่สองหน้าที่ห้าสิบสี่นะครับช่างไม้ทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำไปเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าธรรมสี่ประการนั้นเป็นอย่างไรเล่าสี่ประการคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ หนึ่งประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าสองประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรมสามประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์สี่มีใจปราศจากความตนีอันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละควรแก่การขอยินดีในการจำแนกทานอยู่ครองเรือนช่างไม้ทั้งหลายอริยสาวกผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลย่อมเป็นพระโสดาบันมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ตรัสรู้ในเบื้องหน้า อันนี้อีกในหนึ่งในนี้ก็ง่ายนะครับเบเบก็คือ คือยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แค่นี้นะครับ แล้วก็ มีใจ ปล่อยแล้วซึ่งความ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วก็คือ มีจาคะคือการเสียสละการบริจาคนะครับ มีการบริจาคทานนะครับไม่ยึดแล้วนะครับบริจาคก็คือบริจาคไม่ยึดว่า บริจาคเพื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับบริจาคมีความปล่อยวางนะคือบริจาคจาคะไปแล้ว นะครับก็คือจาคะมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละนะก็คือ ยินดีในการสละควรแก่การขอนะครับยินดีในการจำแนกทานอยู่ครองเรือนอย่างเงี้ยนะครับแค่นี้ก็เป็นพระ คุณสมบัติของโสดาบันมีไหมทุกคนลองตรวจดูดูนะครับว่ามี อย่างลงมั่นในพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ ชอบให้ทานด้วยการให้ จาคะนะครับ อันปล่อยแล้วเนี่ยก็คือให้ก็คือเสียสละไปเลยไม่ต้องหวัง สิ่งใดตอบแทนเป็นการให้ทานเพื่อประดับ จิตใจเพื่อ เพื่อประดับจิตใจของเรานะครับ ให้ทานเพื่อ เพื่อที่จะ กำจัดมัทวะความตระหนี่ทีเหนียว ความเป็นมลทินในใจออกไปอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นพระโสดาบันได้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าใครมีครบก็แสดงว่าคุณมีคุณสมบัติครบแล้วมี อย่างลงมั่นในพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มีใจปราศจากอันเป็นมลทินมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ ควรแก่การขอยินดีในการจำแนกทานอยู่ครองเรือนนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของพระโสดาบันทั้งในที่หนึ่งและในที่สองพอประมาณเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเราจะมาทำสมาธิภาวนาร่วมกันก่อนนะครับคือ ผมเนี่ยจะพยายามให้กัลยาณมิตรได้สั่งสมบุญด้วยนะครับก็คือคือการสร้างบุญด้วยการภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเป็นที่มาแห่งบุญกิริยาวัตถุ หนึ่งในสามนะครับคือทานามัยศีลมัยภาวนามัยเนี่ย การภาวนามัยก็เป็น บุญกิริยาวัตถุอยากจะให้ ท่านกัลยาณมิตรได้ทำร่วมกันเป็นการสะสมบุญสะสมบุญไปไปเรื่อยๆเป็นสะสมบารมีไปนะครับสักวันบารมีเราเต็มเมื่อไหร่เราก็จะได้เข้าถึงการสิ้นสุดอาสวะทั้งหลายการเข้าถึงพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ไม่ใช่ได้มา ง่ายๆไม่ใช่ได้มาด้วยการอธิษฐานไม่ใช่ได้มาด้วย มีสิ่งอื่นบันดาลนะครับแต่เรานี่แหละเป็นคนบันดาลให้สร้างมาต้องสั่งสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราถึงจะเข้าถึงถึงความเป็นโสดาบันนะครับ เราจะทำสมาธิร่วมกันสัก สักสองนาทีสามนาทีนะครับเพื่อจิตใจสงบแล้วจะแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุภันเตข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าก็ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ ขอจงมาบังเกิดในจิตใจตนตัวแห่งผู้ข้าบัดนี้แต่ดีลีแด่เตอ นั่งสมาธิภาวนาตามอัธยาศัย หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หรือกำหนดลมหายใจเข้าพุทออกโธหรือกำหนดยุบหนอพองหนอ ตามอัธยาศัยที่ท่านได้มีพื้นฐานมานะครับ พอสมควรแก่เวลานะครับ สาธุภันเตข้าแด่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐบัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าพระมารเตานี้แล้วเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเตดีลีแด่เตอสัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอาเวราสุกาชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายจงผู้ไม่เวรต่อกันและกันจงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีพระวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เถิดสาธุอนุโมทนามิ กับทุกท่านที่รับฟัง ธรรมะของพระพุทธเจ้า นะครับพุทธวจนะของพระพุทธเจ้าในวันนี้ขอให้ทุกท่านได้เข้าถึงโสดาบันพระสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์พ้นทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด